สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับยังเกียว
ค่ะเหมือนมันมีแล้ว
ครับก่อนนะครับก่อน
ครับสวยลูก
ยกไหนแต่ยกมือไหว้สวยๆก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับก่อนเกียวสวัสดีครับก่อน ครับ
ครับลงพื้นดิต้น
แม่ไม่ต้องใส่ขาทำไมมันมีเสียงอ่ะ
เอ้ามันก็มีเสียงสิครับ
เมื่อกี้
นะคะอย่ามา อีอ้วนผู้ใดไปถ่ายรูปคืออ้วนอึ้งลืมอยู่แถวบ้านเนี่ย <laughs> โอ้ยผมยาวอีกแล้วนี่แม่ตัดผมหน้าผากให้บ่เนี่ยฮะ แม่ตัดผมหน้ามาให้ เอ้ามวนซืนโฮเซลแล้วลูกคอยเบาเสียงลงลูกเบาเสียงลง
ใช่ค่ะ
นั่งลง
เบาเสียงเอ้า
โอ๊ยอันนี้ดับ
อันไม่ไงลูก
เอ้า
ยายตรวจที่ตีรับตาอยู่นี่นะรับทำไม
เอา
สุกหัวขึ้นน้องหันเอาว่าได้รับว่าซั่น
ทุกคนค่ะเช้านี้เอ้า
โอ๊ย
แม่อาบน้ำเสร็จแล้วนะแม่จะไปทำธุระ
มันไงอ่ะไง
อะไรลูก
ไม่ไงอ่ะ
อะไร
ไปล่ำเลยบอก
อะไรแม่ไปไหน
บอสิกลับมาหยุดมาแต่งหน้า
อีแม่ไปไหน
นี่แม่ไปแถวนี้แหละไปกับแม่ไหมล่ะ
อีแม่ไปไหน ไปไหน
ไปกับแม่ต้องไปรีบไปอาบน้ำไหมล่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปไหมนี่แม่ไปแต่ว่าแม่ไป
แล้วแม่ไปทำงานอะไรอ่ะ
สำนักงาน แม่ยังไม่ได้ไปทำงานแม่ไป แป๊บเดียวนี่
ฮะ
แม่ไปที่ดินแป๊บเดียวเนี่ยแม่ไปนี่ใกล้ๆนี่ที่ดินแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแล้วแม่ก็พันแล้วแม่ก็ไปอะไรอ่ะ
แม่ก็กลับมาแต่งหน้าที่นี่เดี๋ยวแม่จะไปถ่ายรูป
ทำไมอ่ะ
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
หารูปตรงไหน
ดึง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 
วันนี้แม่ไม่มีงานหมอลำ
มีลูกมีตอนเย็นค่ะ อ่ะเนี่ยพราวคอฟฟี่
เอ้ย
กาแฟของคุณแม่ค่ะ
แม่รู้หรือเปล่าว่าอันนี้มันมีหนึ่งแผล
จ้า อ้าว ทำไมมีแผลล่ะลูก ไหนแม่เป่าให้ดิ
ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเป็นอ่ะ
อ๋อแม่เป่าให้มา นี่เมื่อเช้าขอกินกาแฟก่อนพี่น้องตัวนี้คุ้มหิว คุ้มหิวลดพุง
แม่เป็นไรมันหายแล้วตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
เหรอคะ โอ้ย มันเก่งของแม่ กาแฟคุมหิวค่ะช่วยในระบบย่อยอาหารและขับถ่ายด้วยนะทุกคนนะใครทานแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย ใครทานแล้วเป็นยังไงบ้าง คุมหิว ลดน้ำหนักลดพุงเพราะว่า จะมีแบบ มันจะซอยดักจับไขมันขับถ่ายนะคะ ขับออกทางอุจจาระนั่นเองนะคะคือกินเนี่ยมื้อเช้าตื่นมาคือกินปกติน่ะคือปกติแล้วแต่ว่าตื่นตอนไหน ตื่นอาจจะตื่นเที่ยงตื่นบ่ายอะไรก็ตามแต่แค่ก็จะกินก่อนมื้ออาหาร หรือบางคนอาจจะทาน หลังมื้ออาหารก็ได้แล้วแต่เลยนะคะหรือจะทานทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยก็ได้นะคะนี่ระบายดีมากใครที่ท้องผูกคือเหมาะมาก โอ้ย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 คนสวยของคุณแม่นี่ตัดผมนะลูกนี่แม่ตัดผมให้
ยังบ่แม่ละเลี้ย
แม่
อุ้ย อุ้ยทำไมหล่อจังเลยขอจุ๊บหน่อยได้ไหม จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่จุ๊บแม่ด้วยจุ๊บแม่ด้วย โอ้ยน้ำบ่อาบกับจุ๊บกันเนี่ย อะไร จุ๊บนี่
แม่ แม่อันนี้ของหนูนะที่แม่ซื้อให้
ใช่ค่ะที่แม่ซื้อให้ค่ะให้น้องใส่ด้วยนะ
ตั้งแต่เมื่อวานหนูใส่ชุดอันนี้แล้วนะ
แม่เห็นแล้วป้าเจ๋วถ่ายลงสวยมากเลยชุดฮาร์เบอร์แลนด์ของหนูเนี่ย
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม เอามาใจเห็นเลย ใช่ไหม ใช่ไหม สวย สวยจัง คุณน่ะ อะไรเรื่องนารออะไรลูก หนึ่งห่อปกติแล้ว390 บาทนะคะ หนึ่งห่อปกติ390 บาทใครสั่งซื้อในคลิปนี้นะคะพิมพ์สนใจไว้เลย290 บาทส่งฟรีแบบโอน หนึ่งห่อมี10 ซองเอาไปลองก่อนนะคะคุ้มค่าแห้งเพราะว่าถ้าคิดเป็นซองก็คือตกซองละ29 บาทถ้าเราซื้อคลิปนี้นะคะ390 บาทวันนี้คลิปนี้เราขายเพียงแค่290 บาทพิมพ์สนใจได้เลยส่งฟรีแบบโอนนะคะอ่ะ พราว คอฟฟี่ พราวคอฟฟี่
บิ้งเลย
พราว
บิ้งเลย
บริง บริงไบรท์เหรอ
บิ้งเลย
บริงไบรท์เหรอ เดี๋ยวปิดประตูให้แม่หน่อยได้ไหมครับ เอาวางก่อนวางก่อนปิดประตูให้แม่นะ ค่อยๆปิดนะลูกนะค่อยๆปิดนะเดี๋ยวมันจะหนีบมือนะ
เฮ้ยจะไม่หนีมือเหมือนตอนเด็กๆ
เดี๋ยวหนีบมือลูกเดี๋ยวมือเอามือออกเกี่ยว
No no no
อ๋อโอ้ฉลาดขึ้นยังไง
มันเอามือไปจังซี่เอ้ย
โอ้น่ะ
เก่งมากค่ะ เราเคยทำ
เก่งมากลูกพิมพ์สนใจไว้เลยนะคะทุกคน คุณน่ะเอามาวางให้แม่พร้อมอ๋อเอามาวางไว้ตรงนี้เหรอลูก
ที่หนูเขาเงิน900กว่าเด้อเงิน9,000กว่าเด้อว่าง ได้9,000กว่าเก็บเงิน
แม่ไม่นี่นี่นี่นะ
แม่อยู่ถุงค่า หมื่นหนึ่งได้ นับมันก็ได้หมื่นแล้วล่ะมันได้9,000แล้ว